สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สิบจุดแปด นะครับ ชมรมแห่งหนึ่งนะครับ รับสมัครนักเรียนเข้าค่ายฤดูร้อนเป็น สอง กลุ่มครับ ขณะนี้มีนักเรียนที่สมัครเข้าค่ายแต่ละกลุ่มแล้วดังแผนภูมิแท่งนะครับอ่ะข้อนี้เป็นแผนภูมิแท่งนะครับแผนภูมิแท่งหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หากชมรมนี้ต้องการให้มีนักเรียนเข้าค่ายทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ คน จะต้องรับสมัครเพิ่มขึ้นอีกกี่คนอ่ะจำนวนทั้งหมดนะครับ เขาต้องการเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูแต่ละกลุ่มแต่ละเพศกันเลยนะครับ เพศหญิงแทนสีขาวนะครับ เพศชายแทนสีเข้มนะครับ ดูกลุ่มที่หนึ่งก่อน เพศชายไล่มาจากข้างล่างเลยนะครับ เพศชายกลุ่มที่หนึ่งเท่าไหร่ครับ อ่า ตัวนี้เขาบอกมาตึ๊ดๆๆเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า นั่นเองใช่ไหมครับ อ่า สามสิบห้า แล้วทีนี้น้องๆดูออกแล้วใช่ไหมครับ เพศหญิงกลุ่มที่หนึ่งเท่าไหร่ครับ สี่สิบ นะครับ อืม ต่อไปเพศชายกลุ่มที่สองเท่าไหร่ครับ อ่า ก็ดูตามเส้นมาเลยครับ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ นะครับ ไล่มาตามเส้นเลยอย่างนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไล่มาตามเส้นเลย ยี่สิบห้า แล้วก็เพศหญิงเท่าไหร่ครับ กลุ่มที่สอง สามสิบ นั่นเอง เอาแต่ละกลุ่ม เอาทั้งหมดมาบวกกันเลย <coughs> เดี๋ยวพี่บวกกลุ่มที่หนึ่งก่อน กลุ่มที่หนึ่ง สามสิบบวกยี่สิบห้า ได้ ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็กลุ่มที่หนึ่งเท่าไหร่ครับ สี่สิบบวกสามสิบห้า ได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็เอาทั้งสองกลุ่มมาบวกกันได้เท่าไหร่ครับ ห้าบวกห้าเป็น สิบ นะครับ ทดหนึ่ง เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง ทดหนึ่งเป็น สิบสาม ทั้งหมดกี่คนครับ หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะครับ แต่เขาต้องการนักเรียนทั้งหมดกี่คน หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับ เพราะฉะนั้นขาดอีกกี่คนครับ ก็เอา หนึ่งร้อยหกสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ต้องสมัครเพิ่มอีกกี่คนครับ สามสิบ คนนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ